ส่วนเท่าเรา คือการเริ่มต้นภารกิจใหม่จงยึดมั่นในเกียรติ และกันและกันเราจะ
เกิดอะไรขึ้น
ราชินีเรายังไม่ได้สั่งเคลื่อนทัพใครเป็นคนสั่งข้าเองที่เป็นคนอนุญาตให้ควินเทซ่าเดินทัพ เรานะฝ่าบาทจะให้ข้ารอแค่ไหน
เขาทนรอต่อไปไม่ได้แล้ว
แค่สนองความต้องการเรา
หล่อนเดินรักก่อนอยู่ตรงหน้าถึงเวลาลงตั้งแนวให้มั่นเป้าหมายคือคุกกลางเมืองเราจะสิงตัวองค์หญิงกลับมา
พวกเราก่อนมาแล้วปืนต่อต้านอากาศยานแซมสามเตรียมยิงสอยพวกมันอัศวินปกป้องรากอนก่อนให้ได้
หัวหน้าครับพวกควินเทซ่าโดนล้อมมาแล้ว
บุกไปพร้อมกัน ลาถึงชีเวตโบราณที่แย่งชิงไปพร้อมองค์หญิงเปิดประตูมิติไปเอาอาวุธจากโลกมาใช่ไหม
พวกไปรากอนอย่าได้หวาดกลัวเลย
เล่าทหารอัศวินเราไม่ได้
มาได้ไงควินเทชาแล้วคิดว่าใครนำทัพอัศวิน
ซัก มาล่ะถ้าไม่ใช่ข้าเลนโซ่ข้าบอกแล้วตอนนั้นให้ข้ามาด้วยสุดท้ายข้าก็ต้องมาถึงเลดาราก่อนอยู่ดี
สำคัญแล้วเจ้าเลนโซ่กับข้าเราจะฝ่าทัพตรงข้ามไปช่วยพี่สาว
เจ้าก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
ข้าจะไปกับเจ้าไม่มีสิ่งใดหยุดเราได้
รับไป
ข้างหลังไปช่วยนางกัน
เกิดกำลังกรูมาแถวหน้าเขาถูกกดขยี้แล้วร้อยห้าร้อยแค่โลลงมามันเป็นตัวไม่เห็นเราแพ้ซ้ำได้แล้วคุ้มกันกองหน้าเตรียมตัว รถถังฝั่งเราล่ะอัศวินเมื่อไรจะมารถถังเราติดปัญหา
เล็กหน่อยครับติดการต่อต้านของข้าศึกที่อ่าวเลเตกับนอร์มังดี
บุกเมือง
ฆ่ากันหรือ ไม่ง่ายหรอก ข้าจะให้เปลวเพลิงนี้นำทางหอกแห่งสงครามของข้า